เอาเร็วพวกเรา เร่งมือเข้าหน่อย เอาให้เสร็จก่อนค่ำนี้เลย เสร็จเลยเร็วยิ่งดี ผมเลี้ยงมื้อใหญ่เลย เสียงของชายร่างท้วมที่เดินอุ้ยอ้ายตะโกนบอกคนงานที่กำลังช่วยกันคนละไม้คนละมือในการถากถางป่า แต่การถางป่าในครั้งนี้ ไม่ใช่เป็นการทำลายป่าอย่างผิดกฎหมาย แต่เป็นการถางป่าในที่ส่วนบุคคลที่ปล่อยรกร้างมานานจนกลายเป็นป่าทึบ มันเร่งน่าดูเลยว่ะ ไอ้อ้วนเอ้ย เหนื่อยนะเว้ย ทำมาหลายวันแล้วนะ เสียงคนงานคนหนึ่งเอ่ยขึ้น แต่ก็ไม่จริงจังอะไรนัก มึงบ่นเบาๆหน่อยไอ้บ้า เดี๋ยวเขาก็ได้ยินหรอก ไม่ได้ยินหรอกนะ มันเดินไปโน่นแล้ว เออเออ ช่วยเถอะ เร่งมือหน่อยก็ดี จะได้เสร็จเร็ว จะได้พักบ้าง ฟันไม้มาสามสี่วันแล้วเนี่ย เหนื่อยชิบหาย เออว่ะ เหนื่อยจริง แต่ดีนะที่ค่าจ้างได้ดีหน่อย ไม่อย่างนั้นแล้วก็กูไม่เอาแน่เลย แล้วนี่เขาจะทำอะไรวะ เห็นว่าจะสร้างเป็นโรงงานเย็บผ้าว่างั้น หรอ คงจะใหญ่น่าดูเลยนะนี่ แต่ทำไมไม่เอารถมาดันเลยวะ ทำไมต้องให้คนมาถาง อ้าวแล้วไม่ดีหรือไง เราก็ได้มีงานทำ เสียงสนทนาของคนงานผสมกับเสียงมีดจอบเสียม หรือเครื่องมือที่ใช้ในการถางป่า ดังโครมคราม เวลาผ่านไปตะวันบ่ายคล้อย คนงานสิบกว่าคนยังคงเร่งมือกันอย่างขมักเขม้น หยาดเหงื่อแรงงานไหลซึมออกมา เปียกโชกไปทั้งตัว เป๊ก เสียงมีดไปกระทบเข้ากับอะไรสักอย่าง เอ้ย มันอะไรวะขาวๆ คนงานคนนั้นพูดพร้อมกับแหวกไม้ออกดูให้ชัดๆ นี่มันกระดูกนี่หว่า กระดูกอะไรวะ และเมื่อแหวกไม้ออกดู แล้วมองตามกระดูกนั้นจนถนัดตา เฮ้ย กระดูกคน อะไร เสียงร้องออกมาดังๆนั้นทำให้เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ได้ยินแล้วร้องถามขึ้นเกือบพร้อมๆกัน กระดูกคนมาดูแล้วนี่เร็ว เพียงได้ยินเท่านั้นไม่กี่อึดใจ คนงานทุกคนก็มามุงดูพร้อมกับพูดต่างๆนานาด้วยความสงสัย แต่ละคนก็เดาไปคนละทิศ ใครก็ได้ไปตามหัวหน้ามาที หนึ่งในจำนวนคนงานพูดขึ้น และดูจะเป็นประโยคที่เข้าท่ามากที่สุด ไม่นานนักชายร่างท้วมก็พาหุ่นอันอุ้ยอ้ายมาถึง ไหนมุงดูอะไรกัน เฮ้ย นี่มันคนนี่หว่า ก็ใช่นะสิหัวหน้ากะโหลกยังอยู่เลย การวิพากษ์วิจารณ์ก็มีขึ้นอยู่ชั่วอึดใจ จนชายผู้เป็นหัวหน้าพูดขึ้น ขุดหลุมฝังซะ เอาอย่างนั้นเหรอครับ เราจะไม่แจ้งความหรอครับหัวหน้า ไม่ต้องหรอกฝังเลย หัวหน้าร่วม ท้วม สั่งด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ไม่ต้องไปจงไปแจ้งหรอกตำรวจ เสียเวลา กระดูกใครก็ช่างมัน ถ้าเราไปแจ้งตำรวจ เราต้องไปให้ปากคำอีกเสียเวลาเปล่าๆ มันจะดีหรือครับ คนงานคนเดิมยังท้วงต่อ ดีสิ เชื่อเถอะน่า แล้วเราทุกคนก็อย่าพูดถึงมันอีก ขุดหลุมฝังซะ แล้วก็ทำงานกันต่อจะได้เสร็จกัน ในที่สุดคนงานก็ต้องทำตามคำสั่งของเจ้านายอย่างว่าไม่ได้ จากนั้นก็ลงมือทำงานต่อจนแล้วเสร็จ ก็เป็นอันว่าเย็นวันนั้นการเลี้ยงคนงานก็มีขึ้นตามที่สัญญาไว้ โดยหัวหน้างานได้พาคนงานทั้งหมดไปกินอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งจนถึงห้าทุ่ม ทุกคนก็กินไปดื่มไป ไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่พบเห็นเมื่อกลางวันแม้แต่นิด จนได้เวลาแยกย้ายกันกลับบ้าน พรุ่งนี้จะเอาเงินไปจ่ายค่าแรงนะ วันนี้แยกย้ายกันกลับก่อน ชายร่างอ้วนผู้เป็นหัวหน้าสั่งลูกน้องก็เดินจากไปที่รถ ก่อนจะขับรถกระบะของตนออกไปจากร้านมุ่งสู่ถนนเพื่อกลับบ้าน ขณะที่รถด้วยความเร็ว นั้นสายตาของเขาก็มองเห็นอะไรบางอย่างที่โผล่พรวดออกมาขวางทางรถอย่างกระชั้นชิด ซึ่งทำให้เขาต้องเบรกอย่างกระทันหัน พวงมาลัยถูกดึงอย่างแรง รถเอียงวูบ แต่หัวหน้าคนงานรู้ดีว่าไม่พ้นแน่ โครม เสียงหน้ารถชนเข้ากับอะไรสักอย่าง เสียงดังลั่นก่อนที่รถจะพุ่งฉิวตกลงไปที่ขอบถนน ส่งผลให้คนในรถหมดสติไปทันที กว่าจะมารู้สึกสติอีกครั้ง ตัวเองก็มานอนอยู่โรงพยาบาล แถมยังถูกจับในข้อหาขับรถในขณะมึนเมาอีกด้วย ผมชนกับอะไรครับ นั่นเป็นคำถามแรกที่ถามตำรวจ ไม่มีครับ รถคุณไม่ได้ชนกับอะไร คุณคงจะเมามากไปหน่อย ทางตำรวจยืนยันว่ารถของเขาไม่ได้ชนกับอะไรเลย และถึงแม้ว่าเขาจะอธิบายยังไงก็ไม่มีใครเชื่อ ตำรวจให้ความสรุปว่าขับรถโดยประมาทและเสพสิ่งมึนเมาในขณะขับรถ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับหัวหน้าคนงานคนนั้นแล้ว ต่อมาไม่นานนัก ที่ดินแปลงนั้นก็ถูกนำดินมาถมปรับพื้นที่จากนั้นก็ได้สร้างโรงงาน กิ่งแก้วเธอเป็นพนักงานคนหนึ่งที่อยู่ในจำนวนพนักงานหลายร้อยคน กิ่งแก้วและเพื่อนร่วมงานพักอยู่ที่ห้องพักที่ทางโรงงานเขาจัดให้เช่า แต่ราคาย่อมเยาซึ่งอยู่ห่างจากตัวโรงงานเพียงร้อยเมตรเท่านั้น โรงงานเย็บผ้าเปิดกิจการมาได้ไม่นานนัก โดยผลัดเป็นสองกะ ตอนเช้าและเย็นจะสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ วันนี้กิ่งแก้วเธอเข้าไปทำงานในกะเย็น โดยจะเข้าทำงานในตอนหนึ่งทุ่ม จะมีเวลาพักทานข้าวตอนสองทุ่ม แล้วทำงานต่อตอนสามทุ่ม อย่างเช่นวันนี้ เมื่อถึงเวลาพัก พนักงานต่างก็ทยอยออกจากที่ทำงาน เพื่อไปที่โรงอาหาร แต่ก่อนที่จะเข้าไปที่โรงอาหารนั้น ทุกคนก็มักจะแวะเข้าห้องน้ำเพื่อทำธุระส่วนตัว แต่วันนี้กิ่งแก้วเป็นคนสุดท้ายที่เดินเข้าห้องน้ำ อ้าวแก้วเพิ่งมาเหรอ คนอื่นๆเขาไปที่โรงอาหารกันหมดแล้ว พอดีจะเร่งงานให้เสร็จก่อนนะ จะกลับไปจะได้เริ่มใหม่ แหมเธอนี่ขยันจริงๆเลยนะ เราอยู่รอเป็นเพื่อนก่อนไหม ขอบใจมากแต่ไม่ต้องหรอก เธอไปก่อนเถอะเดี๋ยวตามไป งั้นเราไปก่อนนะ พูดจบเพื่อนหญิงคนนั้นก็เดินจากไป กิ่งแก้วก็เดินเข้าไปในห้องน้ำ เธอเป็นผู้หญิงรักสวยรักงามทุกครั้ง ที่เข้าห้องน้ำก็มักจะเอาสบู่มาล้างหน้าเป็นประจำทุกวัน หลังจากล้างหน้าเสร็จ เธอก็จะต้องส่องกระจกดูใบหน้าของเธออย่างพิถีพิถัน วันนี้เช่นกันเมื่อล้างหน้าเสร็จก็เงยหน้าขึ้นมองกระจก เพื่อดูว่าใบหน้าของตนสะอาดดีแล้วหรือยัง แต่ฉับพลันกิ่งแก้วก็ต้องตกใจ แทบช็อก เพราะในกระจกนั้นมีใบหน้าของชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ด้านหลังของเธอ เอ๊ะ หญิงสาวอุทานออกมาอย่างตกใจ แล้วก็หันกลับไปดู แต่ปรากฏว่าด้านหลังของเธอไม่มีใครสักคน เธอกวาดสายตามองไปรอบๆ แต่ก็ว่างเปล่า หญิงสาวรู้สึกเสียวสันหลังวาบ ขึ้นมาทันที พลางสมองก็นึกไปถึงพวกเพื่อนๆที่เคยเล่าให้ฟังว่า เคยเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆในห้องน้ำ เมื่อคิดได้เช่นนั้น ก็รีบหันกลับเพื่อที่จะเก็บกล่องสบู่ แต่ทว่าในกระจกนั้นยังคงมีใบหน้าของชายคนนั้นอยู่ แถมยังยิ้มให้เธอ กรี๊ด เธอร้องกรี๊ดออกมาอย่างตกใจสุดขีด แล้วเธอก็เป็นลมล้มไป หมดสติอยู่ที่พื้น เสียงร้องนั้นดังไปถึงยังห้องอาหาร ซึ่งอยู่ห่างกันเพียงสามสิบวินาทีถึงสี่สิบเมตรเท่านั้นเอง หลายคนที่วิ่งมาดูก็เห็นกิ่งแก้วนอนหมดสติอยู่ จึงช่วยกันอุ้มเธอออกมาปฐมพยาบาลจนรู้สึกตัว แต่ปากคอสั่นพูดอยู่เพียงคำเดิมๆ ผีผีในกระจก ใจเย็นใจเย็นแก้วเธอเป็นอะไร เพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นปลอบใจก่อนที่จะช่วยกันพยุงกิ่งแก้วไปยังโรงอาหาร เป็นอันว่าวันนั้นหัวหน้าของเธออนุญาตให้กลับบ้านไปพักผ่อน โดยให้เพื่อนของเธอไปส่ง วันรุ่งขึ้นหัวหน้าแผนกได้มาเล่าเรื่องให้ผู้จัดการฟังอย่างละเอียด เรื่องนี้ดิฉันได้ยินพนักงานพูดกันมานานแล้วนะคะ จนกระทั่งมาเมื่อคืนนี้เจอหนักกว่าเพื่อน หลายคนก็ยังยืนยันนะคะ ว่ามีอะไรอยู่ที่นั่น แล้วคุณคิดว่าควรจะทำยังไง ดิฉันคิดว่าควรจะนิมนต์พระมาสวด แล้วก็ทำบุญเลี้ยงเพล แล้วก็รดน้ำ ทำบุญตักบาตรฉันเห็นว่าดีนะคะ อืม ตกลง เรื่องนี้คุณไปจัดการก็แล้วกัน เป็นอันว่าพิธีต่างๆก็ได้ดำเนินขึ้นตามอย่างที่พูดทุกประการ หลังจากวันนั้นแล้วทุกอย่างดูเหมือนจะปกติ ดีไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก กิ่งแก้วเองก็ดูเหมือนจะหายจากอาการหวาดกลัวแล้ว ทุกอย่างกำลังจะไปได้ดี แต่ทว่าเหตุที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นมาอีกจนได้ เร็วพวกเรามาช่วยกันหน่อย ไอ้แก้วมันเป็นลม เพียงไม่กี่อึดใจ หลายคนต่างก็มาช่วยกันดูอาการของกิ่งแก้ว ที่อยู่ๆก็เกิดเป็นลมล้มตึงลงไป ยาดมยาหม่องไม่รู้ว่าของใครเป็นของใคร ถูกส่งมาให้เป็นการใหญ่ แต่จู่ๆกิ่งแก้วก็ลืมตาพรึบขึ้น พร้อมกับหันไปมองทางหัวหน้าแผนก ผมชอบคุณมากที่ทำบุญให้ผม เท่านั้นเองพวกเพื่อนๆที่พากันมุงดูอยู่ถึงกับตะลึง เพราะน้ำเสียงที่พูดออกมานั้นมันไม่ใช่เสียงเจ้าของร่าง แต่มันเป็นเสียงของผู้ชาย ผมอยู่ที่นี่มานานแล้วช่วยผมด้วย ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ต่างก็รู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคืออะไร ต่างก็นึกตรงกันว่ากิ่งแก้วโดนผีเข้า จะให้ช่วยอะไร หัวหน้าแผนกพูดขึ้นหลังจากที่ตั้งสติได้ ผมอยู่ในห้องน้ำนั้น ช่วยเอาผมขึ้นมาด้วย ไม่ทันที่ใครจะได้ตอบหรือว่าถามอะไรต่อไป ร่างของกิ่งแก้วก็หมดสติไปอีกครั้ง ไม่นานนักเธอก็รู้สึกตัว ขึ้นมา แต่ว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลย แม้ว่าเพื่อนจะเล่าให้ฟัง แต่เธอก็ยังงงๆอยู่ดี จากนั้นพนักงานก็ไม่กล้าที่จะเข้าห้องน้ำกันอีกเลย แม้แต่เดินใกล้ก็ยังไม่กล้า หัวหน้าแผนกจึงต้องนำเรื่องไปบอกผู้จัดการอีกครั้ง จนในที่สุดผู้จัดการก็ตกลงให้ทุบห้องน้ำผู้หญิงทิ้ง และทำการขุด หาโครงกระดูก บอกว่าถูกฝังอยู่ใต้นั้น เวลาผ่านไปไม่นานนัก สิ่งที่ไม่น่าเชื่อ ก็ได้ประจักษ์แก่สายตา เพราะการขุดหาโครงกระดูกนั้น ขุดลงไปเพียงเมตรเศษๆเท่านั้น ก็พบโครงกระดูกนั่นจริงๆ หลังจากนั้นพิธีการต่างๆก็ถูกจัดขึ้นอีกครั้ง เพื่อเป็นการส่งวิญญาณให้ไปสู่สุคติ หลังจากนั้นโรงงานก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก ไม่นานนัก สิ่งที่เกิดขึ้นก็ถูกลืมเลือน แต่ทว่าสำหรับคุณผู้อ่านและ เวลาที่ส่องกระจกมีเงาในห้องน้ำ ระวังให้ดีนะ ระวังจะเจอไป หน้าของใครคนหนึ่งที่กำลังแสยะยิ้มให้กับคุณอยู่ก็ได้จงระวัง